เข้ามาอยู่ในสนามแล้วค่ะนี่นักกีฬาก็เริ่มลงมาซ้อมกันแล้วเนี่ยค่ะ ด้านหลังตูนเลบรอน นี่เลบรอนแบบส่งจุ๊บไปด้วยค่ะเขินสุดๆเลยค่ะดีใจ
ถ้านี่คือฝันของคุณ ฝันเป็นจริงได้ที่นี่ค่ะ ทัวร์ดูบาส ยี่สิบสาม Mania ที่เดียวในประเทศไทยที่จะเติมเต็มความฝันของแฟนบาสอย่างแท้จริง เปิดให้จองแล้วนะคะ Ultimate West San Francisco แอล เอ Chase Center Crypto dot com และ Intuit Dome Ultimate East Boston Philadelphia New York ที ดี Garden Wells Fargo และ Madison Square Garden ทั้งสองทริปแฟนๆ จะได้ชมซ้อมขอบสนาม Ultimate West ดูบาสได้มากถึง สี่ คู่ ที่สุดของแฟนบาสจะได้ดู Warriors เจอกับ Lakers ด้วย Ultimate East ก็ได้ชมทีมระดับแชมป์ อย่ารอช้าค่ะ รับจำนวนจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันมิเดก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนะคะเป็นฝั่งตะวันออกค่ะ วันนี้ถึงคิวของฝั่งตะวันตกกันบ้างค่ะ ในการเปรียบเทียบระดับของทีมนะคะกับตึกสูงล้าฟ้าที่มีชื่อเสียงค่ะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ดูฝั่งตะวันออกนะคะตูนจะ suggest ให้ด้านบนค่ะเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้เลย ฝั่งตะวันตกในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะคะแอมิเน่ขอเปรียบเทียบกับตึก Wilshire Grand Center ค่ะ ตึกที่สูงที่สุดใน แอล เอ และก็รัฐแคลิฟอร์เนียเลยค่ะ
ตึกนี้นะครับสูงทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ฟุต หรือว่า สามร้อยสามสิบห้า เมตร ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ชั้น เป็นตึกที่มีการใช้งานแบบผสมผสานนะครับ ประกอบไปด้วยโรงแรมนั่นคือโรงแรม Intercontinental มีสำนักงาน มีร้านค้า แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ ในส่วนของโรงแรมเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ชั้น สามสิบเอ็ด ไปถึง เจ็ดสิบสาม มีทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบเก้า ห้องนะครับ จำง่ายๆก็คือมันอยู่ถนนเดียวกับสนาม Crypto dot com Arena สนามเหย้าของ แอล เอ Lakers นี่แหละ ถ้าเกิดขับรถก็ประมาณ ห้า นาทีก็ถึง
ค่ะ
ถ้าเกิดเดินก็ประมาณสัก สิบห้า นาที ก่อนหน้านี้นะครับ ตึกที่สูงที่สุดในรัฐแคลิฟอร์เนียก็คือ Salesforce Tower อยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะครับ ตึกนั้นสูง หนึ่งพันเจ็ดสิบ ฟุต ห่างกันแค่สามสิบ
อืม
ฟุต หรือว่า เก้า เมตรเท่านั้นครับ
เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าตึกนี้อยู่สนามเดียวกับ แอล เอ Lakers เลยค่ะทีนี้เรากลับเข้าสู่เรื่องบาสของเรากันต่อเลยค่ะไม่ได้เริ่มกันที่ชั้นล่างสุดเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
เช่นเคยค่ะ คือทีมที่อยู่ระดับท้ายตารางของฝั่งตะวันตกนะคะแอมมิเดให้ ห้า ทีมค่ะ Portland Trail Blazers Sacramento Kings Phoenix Suns ค่ะ New Orleans Pelicans แล้วก็ Utah Jazz เป็นยังไงบ้างคะทั้ง ห้า ทีมนี้
ทีมในฝั่งตะวันตกจริงๆแล้วแบ่งไม่ยากนะครับ ห้า ทีมที่ว่านี้เนี่ยส่วนตัวก็มองว่าไม่น่าจะมีลุ้น Play In ด้วยซ้ำไป เราว่ากันไปทีมๆนะครับ เริ่มกันที่ Portland Trail Blazers ทีมที่กำลังจะมีเจ้าของคนใหม่นะครับ พวกเขาได้ตัวเดเมียน ลิลลาร์ดกลับมาร่วมทีมแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงสนามได้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็ตาม ได้ตัวจูฮอยเดย์ตัวเก่าระดับแชมป์สองสมัยของ เอ็น บี เอ นะครับในการเทรด แล้วก็มีการ draft rookie ที่ได้ฉายาว่าโยคิชจีนนะครับอย่างหยางแฮนเซน
อืม
แต่สุดท้ายหลักๆแล้วทีมของพวกเขาต้องการผลงานที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับของเดนิอัฟเดีย หรือว่าจะเป็นเชดอนชาร์ปรวมไปถึงสกูตเฮนเดอร์สันแต่ว่าสกูตเฮนเดอร์สันเนี่ยเพิ่งมีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายฉีกต้องเบรกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนเป็นอย่างต่ำ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เซ็งแทนแฟนๆของทีม Portland Trail Blazers มากๆนะครับ เพราะว่ากำลังสำคัญในอนาคตของทีมอยู่ที่ สาม คนนี้เนี่ยแหละครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราเห็นการพัฒนาของนักกีฬาอนาคตไกลของทาง Portland Trail Blazers ก็ถือว่าน่าจะเป็นฤดูกาลที่น่าประทับใจ พวกเขาต้องรอเดเมียน ลิลลาร์ดกลับมาจากการบาดเจ็บก่อนนะครับ ถึงจะพอมีลุ้น Play In
อืม
แล้วก็เบียดเข้าสู่ Play Off ต่อไปในอนาคต ในส่วนของ Sacramento Kings ครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้จะเป็นฤดูกาลเต็มของหัวหน้าโค้ชอย่างดักคริสตี้ที่จะต้องดึงศักยภาพของนักกีฬาในทีมออกมาให้ได้นะครับไม่พอยังจะต้องผสมผสานการเล่นร่วมกันของเดมาเดโรซานของแซคโรวีนของโดเมนทัสซาบอนิสและที่สำคัญ point guard คนใหม่นั่นคือเดนิสทรูเดอร์นี่คือว่าเป็นแชมป์ยูโรบาสเกตแล้วก็เป็นเอ็ม
ค่ะ จริง
วี พี ด้วยนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าทั้ง สี่ คนนี้จะมีผลงานร่วมกันเป็นยังไงเดนิสทรูเดอร์นี่ถือว่าทางทีม Sacramento Kings เอาเข้ามาแทนดีแอรอนฟ็อกซ์นะครับมาเป็น point guard ตัวหลักตัวจริงในการถือบอลให้กับทางทีมแต่องค์ประกอบภาพรวมทั้งหมดของ Sacramento Kings ดูแล้วก็ลุ้นค่อนข้างยากดังนั้นครับมาลุ้นกันดีกว่าว่าโดเมนทัสซาบอนิสจะมีการขอเทรดหรือเปล่าอันนี้น่าสนใจจริงๆ
อืม ค่ะ
ในส่วนของ Phoenix Suns นะครับที่ตอนนี้เนี่ยพวกเขาเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะครับตอนนี้ไม่มีทั้งเควินดูแรนต์ไม่มีทั้งแบรดลีย์บิลก็ยังคงเดินหน้าสร้างทีมภายใต้ของเดวินบุ๊กเกอร์เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเดวินบุ๊กเกอร์เล่นร่วมกับเจเรนกรีนและยังมีดิลอนบรูคอีกคนหนึ่งเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแต่ในภาพรวมทั้งหมดเชื่อว่า Phoenix Suns ก็ยังไม่มีลุ้นใดๆทั้งสิ้นครับไม่ได้แตกต่างกับทาง New Orleans Pelicans นะครับแม้ว่าจะได้จอร์แดนพูลแม้ว่าจะได้คาวอนลูนี่ได้ draft rookie เข้ามาอย่างเจอร์ไมเฟียก็ตามแต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งปวงคำถามก็คือสภาพร่างกายของไซออนวิลเลียมสันจะเป็นยังไง
อืม
ก็จะสามารถลงสนามต่อเนื่องได้หรือเปล่าแม้ว่าเราจะเห็นสภาพร่างกายที่ดูผอมอย่างชัดเจนเลยนะครับของไซออนวิลเลียมสันก็ตามส่วนทีมบ๊วยของฝั่งตะวันตกยังไงก็ต้องเป็นยูทาห์แจ๊สแน่นอนครับยูทาห์แจ๊สเนี่ยเหมือนเป็นทีมที่เดินหน้าสร้างทีมมาระยะหนึ่งแล้วนะดีขึ้นมาแล้วและสุดท้ายก็เหมือนกับกลับไปเดินสร้างทีมกันต่อมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับตอนนี้ยูทาห์แจ๊สเหมือนอยู่ในภวังค์วนเวียนสร้างทีมกันต่อไปเนี่ยแหละอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่
อืม
ปวดหัวแทนแฟนๆเหมือนกันนะครับดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเรามาจับตาดูผลงานของ rookie ทีเด็ดดีกว่าครับนั่นคือเอสเบอรี่ rookie draft อันดับห้าของพวกเขาว่าจะมีผลงานเป็นยังไงแต่ทั้งหมดทั้งปวงยูทาห์แจ๊สก็คือทีมลุ้นหวย draft เนี่ยแหละครับ
ฟังดูแล้วเห็นภาพเลยนะคะสำหรับยูทาห์แจ๊สค่ะ พวกเราก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีการเทรดของลาวรี่มาคาเนนเกิดขึ้นไหมไม่ต่างอะไรกับซาโบนิสของ
ใช่
Sacramento Kings ค่ะ แล้วก็ Jrue Holiday ของ Portland Trail Blazers เลยนะคะ ในส่วนของ New Orleans Pelicans ค่ะ มารอลุ้นกันค่ะเพื่อนๆไซออนในร่างใหม่เนี่ยจะสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้แตะ เจ็ดสิบ เกมไหม ถ้าหากว่าทำได้จริงๆนะคะ ตูนว่า New Orleans Pelicans ก็มีโอกาสลุ้น Play In ลุ้นเข้าสู่ Play Off เหมือนกันนะคะแอดมินเอทีนี้ค่ะเราขยับมาดูทีมที่อยู่ในระดับกลางๆกันบ้างค่ะแอดมินเอให้
อืม
สี่ ทีมนะคะ คือทีมที่ไม่น่าหลุดพื้นที่ Play In ค่ะลุ้นแย่งเข้าสู่พื้นที่ Play Off นั่นก็คือ Golden State Warriors Dallas Mavericks San Antonio Spurs Memphis Grizzlies ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สี่ ทีมนี้
คือด้วยความที่ฝั่งตะวันตกนะครับเต็มไปด้วยยอดทีมเต็มไปหมดเลยมันก็เลยทำให้การแข่งขัน Play In เนี่ยมีความหมายมีผลมากๆเลยที่แย่ก็คือทีมเหล่านี้เนี่ยจะต้องเล่นเพิ่มมากกว่าทีมอื่นๆนะครับ หนึ่งถึงสอง เกมเพื่อโอกาสของตัวเองในพื้นที่ Play Off เท่าเท่ากับว่านักกีฬากลุ่มเหล่านี้ไม่ได้พักร่างกายเลยนะครับ จะต้องลุยจะต้องเหนื่อยหลังจากจบฤดูกาลปกติ และปัญหาคืออะไร ปัญหาคือทีมที่พวกเราพูดถึงในระดับนี้นะครับ มีอย่าง Golden State Warrior ที่เต็มไปด้วยนักกีฬาที่อายุค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
Steph เอง สามสิบเจ็ด เดมอนกรีน สามสิบห้า จิมมี่บัตเลอร์ สามสิบหก เต็มไปหมดเลยนะครับ และยังมี Dallas Mavericks ที่ก็ต้องลุ้นการกลับมาของ Kyrie Irving จากการบาดเจ็บ แอนโทนีเดวิสดูแลสภาพนี้ก็ต้องใส่แว่นเล่นตลอดชีวิตตามข่าวล่าสุดนะครับ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับ
อืม
สอง ทีมนี้ ในส่วนของ สอง ทีมที่เหลือนะครับ อย่าง San Antonio Spurs กับ Memphis Grizzlies ทั้ง สอง ทีมมีความเหมือนและก็มีความต่างกันนิดหนึ่ง ในส่วนของความเหมือนที่ว่านะครับนั่นก็คือเปิดฤดูกาลมาตัวหลักของพวกเขายังคงมีอาการบาดเจ็บ ของสเปอร์แน่ๆคือดีแอรอนฟ็อกซ์กับ rookie ทีเด็ดนะครับดีแลนฮาร์เปอร์แต่ สอง คนนี้ยังดีหน่อยที่ไม่ได้บาดเจ็บหนักขนาดนั้นไม่ได้บาดเจ็บยาว ตรงกันข้ามกับของ Memphis Grizzlies นะครับที่มีทั้งแซกอีดี้แบรนดอนคลาร์กจาเรนแจ็กสันจูเนียร์ทั้ง
อืม
สาม คนเนี่ยต้องเบรกอย่างน้อย สี่ถึงเก้า สัปดาห์เลยนะครับ ดังนั้นมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของตัวหลักที่เหลืออยู่นะครับ โดยเฉพาะนักกีฬาอันดับหนึ่งของทีม ทางฝั่งของสเปอร์ก็คือแน่นอนครับเวมบี้วิกเตอร์วัมเบนยามาในส่วนของ
อืม
Memphis Grizzlies ก็คือจามอแรนและความต่างอีกอย่างหนึ่งของทั้งสองทีมที่ว่านี้นะครับนั่นคือทิศทางมันดูสวนทางกันยังไงบอกไม่ถูก ทางซานแอนโทนิโอสเปอร์นะครับมีแต่จะดีขึ้นดีขึ้น ชนะมากขึ้น ชนะมากขึ้น ในขณะที่ทางเมมฟิสกิซซี่มีแต่จะแพ้เยอะขึ้น ชนะน้อยลง ชนะน้อยลง ยิ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้ทีมของพวกเขาไม่มีเดสมอนด์เบนแล้วนะครับ มันก็จะยิ่งเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น จะมากจะน้อยยังไงก็ต้องเหนื่อยแน่นอน ถ้าสมมุติว่าจามีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นมาอีกคนหนึ่งเนี่ยเมมฟิสกิซซี่สงสัยจะเดือดร้อนหนักครับ
อืม
แต่ในภาพรวมทั้งหมดถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดคาดนะสี่ทีมนี้ไม่น่าจะหลุดพื้นที่เพลย์อินครับ
แต่จริงๆแล้วในฤดูกาลที่จะถึงนี้จาเขาก็ตั้งเป้านะคะเขาบอกว่าเขาจะลงให้ครบ แปดสิบสอง เกมนะคะมันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆเป็นกำลังใจให้จานะคะพอเวลาเอมินเอมาพูดว่า
ยากมาก
สี่ ทีมนี้นะคะไม่น่าไม่น่าจะหลุดพื้นที่ play in แล้วเรามาคิดดูค่ะเอมินเอสมมุติว่าถ้าหากว่าเข้า play off ได้จริงๆนะคะในทีมอันดับที่ เจ็ด กับอันดับที่ แปด อันดับที่ แปด ต้องเจอกับทีมอันดับ หนึ่ง ค่ะนั่นก็คือ โอ เค ซี Thunder น่าจะเป็น โอ เค ซี Thunder แหละจะบอกว่ามันไม่ใช่งานง่ายเลยและอันดับ
ใช่
เจ็ด ค่ะสมมุติว่าถ้าหากว่าเป็น Golden State Warriors เข้าไปต้องเจอกับทีมอันดับ สอง ลองมานั่งคิดดูก็อาจจะเป็น Houston Rockets ที่นำโดย เค ดี หรือว่าอาจจะเป็น Denver Nuggets ที่นำโดยบอสใหญ่อย่างนิโคลาโยคิชแค่คิดก็เหนื่อยแทนแล้วจริงๆค่ะทีนี้เราขยับไปดูชั้นบนสุดเลยนะคะจะบอกว่าฝั่งตะวันตกมันเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะเอมิเน่เพราะว่าพอเห็นสคริปต์เอมิเน่แล้วว่าหกทีมนะเพื่อไปอัดกันอยู่ชั้นบนสุดเลยค่ะนั่นก็คือ
จริงครับ
โอ เค ซี Thunder Houston Rockets Denver Nuggets Minnesota Timberwolves แอล เอ Lakers แล้วก็ แอล เอ Clippers นี่คือ หก ทีมที่เป็นทีมในระดับ Play-off ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับ หก ทีมนี้นะครับ ขอยกให้ โอ เค ซี Thunder เนี่ยไปอยู่อีกชั้นยอดสุดได้ไหม
อืม
คืออยู่บนเสาแหลมเลยแล้วกัน
อยู่ rooftop bar ไปเหรอ <laughs>
ใช่ เพราะว่า โอเค ซี Thunder เนี่ยนะ เพื่อนๆจะต้องได้ยินชื่อทีมนี้อีกนานแสนนาน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นทีมที่ชั้นยอดมากๆ พวกเขาเต็มไปด้วยนักกีฬาอายุน้อยแล้วก็พรสวรรค์สูงนะครับ ตัวหลักอย่างเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ หรือว่าจะเป็นเชตโฮมเกรน รวมไปถึงเจดับเจเลนวิลเลียม ยังคงใช้งานได้อีกสบายๆอีกหลายปีมากๆเลย ล่าสุดก็เพิ่งคว้าแชมป์อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ในรอบ
อืม
ห้าสิบ ปีหลังสุดด้วย ดังนั้นปล่อยเขาไปอยู่อันดับหนึ่งลอยๆไปก่อนครับ น่าจะเป็นทีมที่ชนะมากที่สุดในฤดูกาลที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ ที่เหลืออีก ห้า ทีมเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็น ห้า ทีมที่ มีโอกาสขยับอันดับปรับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาเลย เพราะว่าค่อนข้างสูสีแล้วก็ค่อนข้างแบบ หนืดกันทั้งทั้ง ห้า ทีมนี้เลยเริ่มกันที่ Houston Rockets ก่อน ทีมของพวกเขาได้เควินดูแรนต์เข้ามานะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมาก เอาเข้ามาแทนเจเรนกรีน เอาเข้ามาปิดแต้มในช่วงที่ทีมต้องการแต้ม จังหวะที่เกมอึดอัด เค ดี ทำได้อย่างแน่นอน แต่ปัญหาคือดันมาเจออาการบาดเจ็บของเฟร็ดแวนฟลีตมันก็เลยกลายเป็นว่ามันลำบากแทนแฟนๆ
อืม
Rockets อีก ในส่วนของ Denver Nuggets นะครับนี่ก็โหด นอกจากมีนิโคลาโยคิชบอสใหญ่ที่เก่งและต้องการลุ้น เอ็ม วี พี สมัยที่ สี่ ของตัวเองด้วยซ้ำไปเนี่ยพวกเขายังได้ทัพสำรองที่ดีกลับเข้ามาอีกอย่างบรูซบราวน์
จริงค่ะ
แต่โจนัสวาลันชูเนสที่ถือว่าเป็นเซนเตอร์สำรองที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่นิโคลาโยคิชมาร่วมงานกับเดนเวอร์นักเก็ตและยังมีแคมจอห์นสันอีกมาแทน
อะฮะ
เอ็ม พี เจ นี่ก็เกมรับดียิง สาม คะแนนก็ได้ถึงบอกว่าโหดมากๆนะครับ และที่สำคัญเดนเวอร์นักเก็ตมุ่งมั่นมากๆนะครับ
อือฮึ
ต้องการคว้าแชมป์ให้ได้ภายในช่วงที่นิโคลาโยคิชยังอยู่ในระดับ peak แบบนี้ ในส่วนของ T-Wolf แอล เอ Lakers แอล เอ Clippers
ค่ะ
สามทีมนี้เนี่ยถือว่าสูสีใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับ T-Wolf เนี่ยอาจจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างอยู่จูเลียสแรนดอลเนี่ยบึกชนอัดกระแทกเต็มไปหมดเลยในฤดูกาลที่ผ่านมาทุกคนจำกันได้รูดี้โกแบร์ก็สูงใหญ่นาสรีดนี่ก็โอ้โหมาแทนกันได้สบายๆเลย
อะฮะ
และที่สำคัญเขามีแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดด้วยนะครับที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหฝึกฝน ศักยภาพทักษะต่างๆนะครับได้ข่าวว่าโทรไปหาไมเคิลจอร์แดนขอคำแนะนำเรื่องทั้งการ
อืม
fadeaway เรื่องทั้งการใช้หลังสัมผัสจะเตรียม post fadeaway อะไรอันนี้น่ากลัวมากๆนะเพราะว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนับวันนับวันมีแต่จะเก่งขึ้นประสิทธิภาพจะมากขึ้นน่ากลัวทุกเกม
จริง ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะเพื่อนๆจับตาดู และในส่วนของ แอล เอ Lakers นะครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดา ลูก้าในร่างใหม่เป็นลูก้าในซุปเปอร์ไซย่าล่าสุดในศึกยูโรบาสเกตทุกคนก็เห็นกันดีว่าการเล่นเกมบุกในขนาดไหน
จริง อืม
การเล่นเกมรับก็ตั้งใจมากขึ้น มาเล่นร่วมกับเลบรอนเจมส์ที่ออกมาบอกแล้วว่าไม่ได้ต่อสัญญาไม่ได้มีการต่อสัญญาออกไปไม่มีปัญหา เขาจะเป็นนักกีฬาที่ดีที่สุดที่จะทำให้กับลูก้า
ใช่ ฟังแล้วน้ำตาจะไหลเลยนะ <chuckles>
มีฤดูกาลที่ดี โอเคอ่ะลุยกันต่อนี่คือสิ่งที่ แอล เอ Lakers เขาก็มองดูว่าทีมของพวกเขาก็มีดีเช่นเดียวกัน
อะฮะ
และ เจ เจ Redick ยังได้นักกีฬาเข้ามาเสริมอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเดียงเรเอตัน
ค่ะ
เจคลาลาเวีย รวมไปถึงมาคัสมาร์ทดังนั้นแฟนๆของ Lakers เขาก็บอกว่าเขาก็มีลุ้นนะ ในฝั่งของ Clipper เองนะครับก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน
ใช่รึ
ใช่ นี่ก็มีการแน่ใจ
แน่ใจ
นี่ก็มีการเติมจอห์นคอลลินเข้ามา
<chuckles>
มีการได้แบรดลีย์บิลเข้ามา
เออ
เอามาเล่นร่วมกับเจมส์ฮาร์เดนเล่นร่วมกับคาวายเลเนตและก็อีวิซ่าซูบักที่กำลังจะมีวันแต่ดีขึ้นดีขึ้น
อะฮะ
ถึงบอกนะครับว่า ห้า ทีมที่ว่าเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับปรับเปลี่ยนอันดับกันได้ไปหมดเลย ยกเว้น โอ เค ซี Thunder เขาไปอยู่อันดับหนึ่งแน่นอน ถ้าเกิดเป็นไปได้เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดนะครับ อันดับหนึ่ง โอ เค ซี Thunder อันดับสองคือ Houston Rockets อันดับสามคือ Denver Nuggets นะ และไล่ไล่ไล่ลงมา จะคล้ายๆกับปีที่แล้ว อันดับสองเป็น
อืม
Rockets เจอกับอันดับเจ็ด Golden State Warriors สนุกแน่อันนี้เนี่ย
จริง
แฟนๆลุ้นกันมันแน่ อันดับสาม เป็น Denver Nuggets ใช่ไหม เจอกับ แอล เอ Clippers แล้วกัน เหมือนกันในซีซั่นที่ผ่านมาจังหวะแอรอนกอร์ดอนยัดห่วงวินาทีสุดท้ายมันยังคาใจ <laughs> ปวดจะปวดใจอยู่เลย ก็มาล้างตากันอีกสักทีหนึ่ง และที่สำคัญไม่พูดถึงไม่ได้ T-Wolves อันดับสี่ แอล เอ Lakers อันดับห้า นี่ก็เจอกันอีก
ต้องมาล้างแค้นหน่อยเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามันปวดใจมากเลย
ล้างแค้นกันหน่อย ถูกต้อง อันนี้ถึงบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นอันดับมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
เออ
ฝั่งตะวันตกลุกเป็นไฟ
จริงค่ะพี่เดถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยโอ้โหเชียร์กันใจขาดดิ้นตายกันไปข้างหนึ่งอะและนี่นะคะก็คือระดับของแต่ละทีมค่ะ
ใช่
เปรียบเทียบกับตึกสูงละฟ้านะคะ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกเลยค่ะ เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างคะ เพื่อนๆให้ใครอยู่อันดับไหนบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ